กล้อง Fujifilm เนี่ยมักจะมี Dial หน้าและก็หลังสำหรับเอาไว้เลือกเมนู เลือกจุดโฟกัส ปรับตั้งค่าช่องรับแสง ความเร็วชัตเตอร์ ความไวแสง และยังสามารถตั้งการทำงานได้นะครับ มาดูวิธีการใช้งาน Dial ทั้งสองตัวนี้ หากอยู่ในโหมดถ่ายภาพแบบ manual ช่องรับแสงเลนส์ตั้งไว้ที่ A ใน Fujifilm X-Series หรือตั้งไว้ที่ C ใน จี เอฟ เอ็กซ์ นะครับ ที่หน้าจอภาพนะครับ เราจะเห็นสัญลักษณ์ Dial ตรงค่าความเร็วชัตเตอร์ แล้วก็ช่องรับแสงนะครับ ซึ่งสัญลักษณ์นี้เนี่ยบอกเราว่าตอนนี้ใช้ Dial หน้าและหลังเนี่ยปรับค่าอะไรอยู่บ้าง โดยตัวครึ่งวงกลมหลังก็คือ Dial หลัง ครึ่งวงกลมหน้าก็คือ Dial หน้า เมื่อกด Dial หน้าลงไปนะครับ ในกล้องบางรุ่นอย่าง จี เอฟ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ที ห้า หน้าจอจะแสดงสัญลักษณ์ว่าวงแหวนด้านหน้าเนี่ยเปลี่ยนไปปรับค่าอะไร เช่น ปรับ ไอ เอส โอ ปรับช่องรับแสง ปรับความเร็วชัตเตอร์ ปรับชดเชยแสง ปรับ Film Simulation แล้วแต่รุ่นกล้อง ส่วน Dial หลังนะครับ ในกล้องบางรุ่นเนี่ยสามารถกดลงได้เช่นเดียวกัน เมื่อกดลงไปเนี่ยจะเป็นการขยายภาพเพื่อเช็คความชัดของจุดโฟกัส เมื่อหมุน Dial ต่อเนี่ยจะเป็นการขยายจุดโฟกัส หากอยู่ในโหมดถ่ายภาพแบบ A นะครับ หรือ Aperture Priority Dial ด้านหน้าเนี่ยจะใช้ปรับช่องรับแสง Dial หลังใช้ชดเชยแสง หากอยู่ในโหมดถ่ายภาพแบบ Shutter Priority หรือ S Dial หน้าเนี่ยใช้ปรับความเร็วชัตเตอร์ Dial หลังใช้ปรับชดเชยแสง ในโหมดถ่ายภาพโปรแกรมนะครับ Dial หน้าเนี่ยใช้ในการเปลี่ยนค่าเปิดรับแสง Dial หลังใช้ชดเชยแสง ในโหมด Auto นะครับ Dial หน้าเนี่ยใช้เปลี่ยนโหมดถ่ายภาพ Dial หลังใช้ในการชดเชยแสง เมื่อเข้าสู่เมนูนะครับ Dial หน้าเนี่ยใช้ในการเปลี่ยนหน้าเมนู ส่วน Dial หลังใช้ในการเลือกเมนูย่อย และการกด Dial หลังเนี่ยจะเป็นการเลือกเมนูนั้น เช่นเดียวกับการกดปุ่มโอเคหรือการกด Focus Lever ลงไป ในหน้าจอเลือกพื้นที่โฟกัส การหมุน Dial หน้าและหลังเนี่ยจะเป็นการปรับขนาดพื้นที่โฟกัส แล้วก็ไล่โหมดพื้นที่โฟกัสไปทีละโหมด ส่วนในปุ่ม Q นะครับ การหมุน Dial หน้าเนี่ยใช้เลือกฟังก์ชัน Dial หลังใช้ในการเลือกการทำงานของฟังก์ชันนั้น ตัว Dial เนี่ยสามารถปรับทิศทางและการทำงานได้ ซึ่งจะลงรายละเอียดในเรื่องของการปรับตั้งปุ่มต่างๆ ในตอนต่อไปอีกทีหนึ่งนะครับ